Work life balance ของคุณเป็นยังไง สมดุลไหม ไม่สมดุลแน่ ทุกคนเป็นแบบไหน work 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 แล้วชีวิตของคุณไม่มีเวลาเหนื่อยกลับบ้านก็อยู่ในโซเชียลมีเดียอีกสองสามชั่วโมงก็นอน พรุ่งนี้เช้าก็ work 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 ไม่ค่อยใช้เวลากับตัวเอง ไม่กล้าหรอ ไม่กล้าจะอยู่บ้าน นั่ง นิ่ง เงียบ ไม่ต้อง scroll กับโซเชียลมีเดียไม่ต้องดูหนัง นั่ง นิ่ง จะความสมดุลจะมาเอง เพราะว่าคุณอุตส่าห์ใช้เวลากับตัวเอง ไม่ใช่ให้เวลาทั้งหมดให้เจ้านาย ให้ครอบครัว ให้แฟนนะดูแลตัวเองแล้วทุกคนรอบๆเราจะได้ผลดีด้วย